สวัสดีครับ วันนี้จะมา สอนดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม Unity ในเบื้องต้นนะครับ เอาแบบคร่าวๆจบภายใน 15 นาที มาเริ่มต้นเลยครับ เว็บไซต์ที่เราจะใช้ดาวน์โหลดเป็นทางการก็คือ unity.com นะฮะ แล้วก็ พอเปิดเข้ามาก็กด accept all cookie นะครับ เขาจะได้ เก็บ record เราว่าเราสนใจด้านไหนของ Unity เพราะมันกว้างมาก นะครับ ขั้นตอนแรกก่อนจะดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ แนะนำให้กดไอคอนรูปคนตรงนี้ก่อนครับ ถ้าเราเคยมีบัญชี Unity อยู่แล้วก็ไม่ต้องมา สร้างซ้ำนะ สามารถกด sign in ได้เลย ครับ ลงชื่อเข้าใช้ได้เลย แต่ถ้าไม่มี คุณกดเข้าไปก่อนนะครับ กดเข้าไปแล้วก็กรอกอีเมล password ที่คุณต้องการนะฮะ สมมติ กรอกปั๊บ สมมติกรอก แล้วก็เขาจะให้เรากรอก username ที่จะแสดงแล้วก็ชื่อจริง ครับ เมื่อเสร็จทั้งหมดแล้วก็กด I agree นะครับ ยอมรับเงื่อนไข แล้วก็ I understand ในการติ๊กเพื่อยอมรับเงื่อนไข แล้วก็มาติ๊กตรง I'm not a robot กดปุ่ม create a Unity ID นะครับ แล้วก็รอเมลตอบกลับจากทาง Unity นะฮะ เข้าไปเช็คดูแล้วก็ใช้ ชื่อบัญชีกับ password นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอีเมลกับ password นั่นแหละ นะ sign in เข้ามาที่หน้าแรกนะครับ เมื่อเราได้ บัญชีผู้ใช้แล้ว กด sign in นะครับ sign in ปั๊บกรอกป๊อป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  นะ ถ้าต้องการให้เขาจำก็กดติ๊กถูกตรง remember me กดปุ่ม sign in เข้าไปนะฮะ ถ้าเราล็อกอินสำเร็จ ตรงหัวมุมนี้จะเป็นชื่อย่อของ ชื่อจริงนามสกุลจริงเรานะครับ ขั้นตอนต่อไปคือ กดปุ่ม get start get start ในนี้คือเริ่มต้นดาวน์โหลดนะครับ เริ่มต้นเข้าไปดาวน์โหลดตัว Unity มาติดตั้งบน PC ของเรานะครับ หน้าแรกที่เจอคือหน้าของ Unity Store หรือร้านขายของ Unity นะครับ ก็จะมีแบบแผนกับราคาอยู่ ว่าเราเป็นแบบ individual ใช้ส่วนตัวส่วนบุคคล หรือว่าเป็นแบบเชิง business นะราคาก็จะแปรผันไปตามกำไรที่คุณมีนะฮะ แต่ถ้าเรายังเป็นนักเรียนอยู่เขาก็ยังมีออปชันให้เลือก ครับ เป็น student ก็กด sign up ไป แต่ Student เนี่ยมันใช้ฟรีระดับ Pro ก็จริงแต่คุณต้อง มี sign in ของ GitHub ไว้บ้างนะฮะ ซึ่งในขั้นตอนนั้นผมละไว้ก่อน ผมจะมาลอง ทำในส่วนที่ผมทำให้คุณเห็นได้ก็คือ เป็นแบบใช้ทั่วไปนะฮะที่ไม่ใช่นักเรียน ถ้านักเรียนถ้าเรามี GitHub ก็ sign in ไปตามระบบ คุณก็ได้ เลเวลระดับ Pro เลยนะครับฟรีๆไป ส่วนสำหรับบุคคลทั่วไปนะฮะ มาดูที่ Personal ที่เขียนว่าฟรีแล้วกดปุ่ม Get Start นะฮะมี2ด้าน2คอลัมน์ คอลัมน์ด้านซ้ายคือสำหรับคนมือใหม่ไม่เคยใช้ ถ้าเรากด Start Here ตรงนี้ Unity จะนำพาเราไป ในเส้นทางที่ติดตั้งเสร็จแล้วก็ train สร้างเกมขับรถเลย แบบง่ายๆนะฮะ เป็น step by step คุณทำตามได้นะครับ แล้วเขาจะแนะนำส่วนต่างๆของหน้าต่าง ของ User Interface ที่สำคัญนะครับ Asset Library Project Hierarchy อะไรที่จำเป็นต้องใช้งานจะอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเป็นผู้ใช้งานที่คุ้นเคยมาบ้างแล้ว ผมจะเลือกเป็น Go Here นะฮะ ในที่นี้ขอเลือกเป็น Go Here Get Start with Unity Personnel นะครับเริ่มต้นใช้งานส่วนบุคคลผมติ๊กยอมรับ นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือดาวน์โหลด Unity Hub กดไปก่อน รอ message เตือนที่ด้านล่างปั๊บ เมื่อได้แล้วเราก็ นะครับ ทำการเลือกโฟลเดอร์ที่คุณจะจัดเก็บตัวโปรแกรม Unity ผมกดปั๊บเคยเซฟไปแล้วเซฟพับ นะขนาด Unity Hub นี้ช่วยให้เราสามารถลง Unity ในเครื่องเราได้มากกว่า1เวอร์ชัน นะฮะ มันก็จะช่วย support เราในเรื่องนี้ครับตัวอยู่นี้ Unity Hub กด Run as admin ไปกด yes ยอมรับ ครับแต่ของฟรีต้องยอมรับ กด I agree นะครับในเงื่อนไขการเลือกโฟลเดอร์ติดตั้ง บนฮาร์ดดิสก์ของเรา รอสักพักนึงตัว Unity Hub ตัวเล็ก เสร็จแล้วก็สั่ง run เลยครับ สั่ง run Unity Hub รอสักพักหนึ่งเขาก็จะขออนุญาตกับ firewall ว่าเลิกบล็อก เลิกอัพ ให้เปิด สิทธิ์ในการเข้าไปติดตั้งเข้าไปใช้งานเข้าไป access พื้นที่ในฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็ เราก็กดปุ่ม allow access ตอนนี้ก็เริ่มต้นแล้ว นี่คือตัวหน้าต่าง Unity Hub ครับ Unity Hub ถ้าเรา เคยติดตั้งโปรแกรมมาแล้วเนี่ย มันจะง่าย นะฮะถ้ารู้การติดตั้งเป็นระบบจะปัญหาจะเกิดน้อยลงนะครับ step แรกที่คุณต้องทำเลยคือถึงแม้จะเป็นของฟรีก็ต้อง activate license ของฟรีก่อน นะเราจะมาทำการกด manual activation นะครับ แล้วก็กดปุ่ม save license request ครั้งแรกเลยนะครับทำเฉพาะครั้งแรก แต่ถ้าเกิดคุณมีการติดตั้งเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ใหม่ก็ต้องเริ่มต้นใหม่นะครับ ตัว Unity License Free ของ ตัวนี้ มันจะให้เราเซฟนะครับ เซฟแล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราสะดวกในการจัดเก็บ ในที่นี้ผมขอ เลือกเป็น ใน งานตัวนี้นะครับ หรือชื่อ unity_rig หรือ license นะครับ กด save มันบอกว่าเคยมีอยู่แล้ว กด yes ทับไปไม่เป็นไรครับ จากนั้นอย่าเพิ่งกด next นะครับ อ่านข้อความข้างล่างเขาบอกให้ไปตรงนี้นะฮะไปตรงนี้ก่อน ครับก็คือจะเข้าไปที่ หน้าเว็บก่อน นะแล้วแต่เราเลือกนะครับ จะใช้ Microsoft Edge หรือ Google Chrome แล้วแต่สะดวก กดปุ่มปั๊บมา รอมัน refresh เว็บ ซึ่งมันจะเห็นเราจะเห็น step ว่าต้อง sign in ก่อนนะ sign in เสร็จแล้วก็มี license license แล้วก็เริ่ม start ได้ manual activation ครับ มาเริ่มต้นก็ browse ไปยัง license file ที่เราเซฟเมื่อตะกี้นี้นะครับ เมื่อตะกี้นี้ เปิดไปหา ผมเซฟอยู่ใน โฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็ ไปเลือก Unity นะครับ Unity Rig ตัวนี้ที่เราเซฟเมื่อกี้นะครับ เมื่อตะกี้นี้นะฮะ Unity Rig .alf เสร็จแล้ว Open ถ้าเกิดคุณ select ถูกต้องมันจะมีเครื่องหมายถูกนะตรวจสอบแล้วเป็น license file ในการเริ่ม activation ของ Unity จากนั้นจึงกดปุ่ม next ครับ สังเกตว่า step ตอนนี้จะเป็นเรื่อง ของ license ผ่านแล้ว มันจะถามคุณว่าจะ activate เป็น Unity license เวอร์ชันไหน เราบอกเป็น personal นะครับ ถ้าเป็นนิสิตไป in free ก็ได้ Pro เลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ใช่นิสิตดังนั้นตัวอย่างที่ผมแสดงก็คือใช้แบบรายบุคคลแบบฟรีนะครับ เพื่อการศึกษา ต่อไปต้องติ๊กตรง I don't use Unity in a professional capacity ก็คือไม่ได้ใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับ ใช้เพื่อเรียนรู้เพราะว่า เงื่อนไขอยู่ข้างบนนะครับ มีรายได้มากกว่า100,000หรือน้อยกว่า100,000ก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่เขากำหนด จากนั้น กดปุ่ม download license file อันนี้เป็น license file จริงๆแล้วเมื่อกี้แค่ activate เราก็ขออนุญาตเซฟใน โฟลเดอร์เดียวกันนะครับ ที่เราทำงานเมื่อกี้ ที่เราจะใช้ทำงานนะครับทำงานสร้างโปรเจกต์อยู่ที่ เราก็ search ไปปั๊บ Unity เสร็จแล้วเซฟ ครับ ถ้าเกิดเซฟแล้วมันจะบอกว่ามีอยู่แล้วนะ แต่นี่เนื่องจากผม format hard disk ใหม่ ผมสามารถเซฟทับได้นะครับ เราจำเป็นจะต้องทำอย่างนี้ทุกครั้งที่เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่ มีการ ย้าย format มีการ fdisk partition ไปนะครับ จากนั้นก็บอกให้เรากลับไปที่ หน้าต่าง activation เริ่มต้นก็คือตัวนี้นะครับ ที่เรากดลิงก์มาเมื่อกี้คราวนี้สามารถกด next ได้ละ ครับ กด next เสร็จแล้ว activate ด้วยการคลิก 3 จุดข้างหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ ไฟล์ที่เราเพิ่งเซฟมาล่าสุดนะครับ เซฟมาล่าสุดเราอาจจะกดดูตรงนี้ก็ได้โอเคครับ มันจะชื่อ ครับ unity_v 2017 x.ulf เนี่ย อันนี้คือตัว license file ฟรีของเรา กด open ถ้าถูกต้องปั๊บ นะครับ กด confirm ทุกอย่างจะโดนบันทึกไว้แล้วว่ามีการ activation นะครับ เมื่อไหร่ เมื่อวันที่เท่าไหร่ expire เมื่อไหร่นะครับ อันนี้ก็จะ วันนี้ 15 เดือน 8 หมด 28 เดือน 8 ปี 20 28 เดือน 8 ปี 20 ครับ ต่อไป จากนั้นกดลูกศรหน้า preference ตัวนี้นะครับ มันจะนำเรามาที่หน้าต่างแรกนะครับของ Unity Hub ครับ Unity Hub โอเคนะครับ เดี๋ยวนี่คือส่วนของการติดตั้ง license นะฮะ จบเรื่องของการติดตั้ง license เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ